โรงเรียนเชียงหวางพิทยาคาร เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 20 ตั้งอยู่หมู่ 9 ตำบลเชียงหวาง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2563 จำนวน 81 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 12 คน โดยมีนางสาวประภัสสร ทามาลี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเชียงหวางพิทยาคาร ผลการดำเนินงานของโรงเรียน ตามเกณฑ์การประเมินคุณธรรมสพฐ.ระดับ 3 ดาว จำนวน 4 ด้าน ซึ่งจะขอนำเสนอให้ท่านได้ทราบดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนเชียงหวางพิทยาคาร จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม สะอาดร่มรื่นสวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีการจัดสถานที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริม ปลูกฝังด้านคุณธรรม เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินผล และสรุปผลรายงานการพัฒนาโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม และนำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.อันประกอบไปด้วยคุณธรรมอัตลักษณ์ 3 ประการ คือ มีวินัย พอเพียง และจิตสาธารณะ โดยได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ด้านคุณธรรมผ่านช่องทางต่างๆอย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียน และระหว่างโรงเรียน ในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสหวิทยาเขตกรมหลวงประจักษ์ รวมถึงสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนาในชุมชน โรงเรียนได้ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ และเป็นสถานศึกษาพอเพียง ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม โครงการโรงเรียนสุจริต กิจกรรมบริษัทสร้างการดี พร้อมทั้งได้รับรางวัลคุณธรรม ทั้งภายในและภายนอก ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร นางสาวประภัสสร ทามาลี ผู้อำนวยการโรงเรียนเชียงหวางพิทยาคาร มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.โดยได้ขับเคลื่อนการบริหารงาน กำกับติดตามโครงการ และการประเมินผลการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม โดยใช้รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม เชียงหวางพิษกบนาโมเดล มีกระบวนการนิเทศติดตาม การดำเนินงาน พร้อมทั้งมีการประเมินผลปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม ให้เป็นไปตามคู่มือการปฏิบัติของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งบุคลากร และผู้ปกครองนักเรียน และชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน ได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ 3 ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนเชียงหวางพิทยาคารทุกคน มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.โดยการออกแบบการเรียนรู้ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่เน้นปลูกฝังคุณธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้ จัดหาสื่อการเรียนการสอน โดยผ่านการทำโครงงานคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน มีการใช้สื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผล และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนานักเรียน มีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างครูภายในโรงเรียนกับครูโรงเรียนอื่นๆ รวมทั้งกับหน่วยงานภายนอก พร้อมทั้งเผยแพร่ผลงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับการยอมรับ หรือยกย่องเชิดชูเกียรติ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม ได้รับคัดเลือกผลงานนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนเชียงหวางพิทยาคารทุกคน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ เข้าใจแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.
สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้โครงงานคุณธรรม ที่นักเรียนได้เข้าร่วม อันเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ พร้อมทั้งมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรม สู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ เช่น จุลสาร จดหมายข่าว สื่อสังคมออนไลน์ เป็นต้น นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ จนได้รับการยอมรับจากชุมชน เป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีวินัย พอเพียง และจิตสาธารณะ และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถนำเสนอผลงานการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ในการจัดตั้งกลุ่ม ชุมนุม ชมรม ตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรมขยายผลและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรม ภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนและชุมชน และนักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนเชียงหวางพิทยาคาร มีความมุ่งมั่น มุ่งหวัง ที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์พร้อม เป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้เสริมสร้างนักเรียน บุคลากรและชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดี นำไปสู่สังคมที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ สวัสดีค่ะ
สามคือคุณธรรมเลิศใหญ่โปรดจำไว้กำหนดให้ได้จากนี้สี่แปลงคุณธรรม